กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ข้อยพาหมู่เจ้ามาซิมหอยปากเป็ด เห็นบ่ หอยปากเป็ดหรือหอยราก กระปุกนี่บวกค่าส่ง ข้อยซื้อในเกือบสามใบแดง เกือบสามใบแดงเด้อนี่เด้อพี่น้อง เรามาชิมกัน Open can เราต้องเอาไปต้มหรือเอาไปหยังบ่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเด้อ นี่ข้อยไปเอาช้อนมาแล้วพี่น้อง สิเอามารีวิวให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเด้อว่ามันเป็นรสชาติทรงใด แต่อันนี้เขาเจ้าคือคัดแยกรากกับโตออกหมดซะ ไคข้อยเอาแต่ฮากมันมาซะ นี่ เห็นไหม มันกำลังเป็นกระแสในแอปแดง ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าข้อยบ่เอาออกมาหมดเด้อพี่น้องเด้อ เอาแค่นี้พอ เหลืออีกหลายเติบอยู่ เอาไว้กินมื้อรุ่น กินหมดไม่ได้ ปิดได้บ่ล่ะบัดทีนี้ นี่ ปิดไว้ทีนี้ มันก็สิแถมน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้มาให้ สามใบแดงเจ้าก็ได้กินแล้วพี่น้อง สามใบแดงมีทอน ใส่หน่อยเดียว ปิดไว้ ข้อยสั่งตั้งแต่วันที่ 3 มาทีนี้ เอาฮากมันก่อนเด้อ จิ้มนะ ข้อยกินเทื่อแรก ตั้งแต่ 20 ปีที่แล้ว ข้อยเอามาผัดฉ่า แต่ว่าเอามากินสดนี่ กินอันนี้ดอง ดองแล้ว เราต้องเอาไปต้มหรือเอาไปอิหยังอีกบ่พี่น้อง ข้อยก็บ่ทันได้กล้ากินหลายเด้ ข้อยเห็นผู้ลางคนนั่น กินแล้วเพิ่นก็อันนั้น แล้วเขาเจ้าต้มแล้วเขาเจ้าจั่งมาดองบ่ ข้างในโตมัน เห็นบ่ ข้าวมีค่ะ มาพี่น้องมากินต่อบัดทีนี้ ลูกค้ามาซื้อข้าว มา ข้อยจิ้มซีฟู้ด มันสิเป็นเหนียวๆ กรอบๆ ข้อยกินเทื่อหนึ่งแต่สมัย 20 ปีที่แล้ว ออกมาเป็นตาเฒ่าหลายแท้เนาะ สมัย 20 ปีที่แล้วข้อยกิน แต่ว่ามันเป็นหอยปากเป็ดสด พ่อข้อยซื้อมา เอามาผัดฉ่า บ่ได้กินโดนแล้ว โตทางในมัน เห็นบ่ มันสิเป็นมันๆ อันนี้ ดองน้ำปลาบ่ ดองซีอิ๊ว หอยรากดองซีอิ๊ว สูตรเมืองร้อยเกาะ สั่งมากินเด้อพี่น้อง แซ่บๆ มันสิออกหวานๆ นัวๆ ก็บ่หวานหลาย นัวๆ ตอนแรกว่าสิตำกินกับสายบัว เลยว่ามารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่ง แต่ก็ซีฟู้ดธรรมดาก็พอละ ตัวนี้มันคือสิแก่คักเนาะ หางมันดำๆ ตัวนี้ หางดำสิมีความแน่น แต่อันนี้หางน้อยโพดเนาะ ใส่โตมาหลายโพด น่าสิบ่ดึงหางดึงโตมันออกแหม สั่งมาแล้วเราต้องกิน สามใบแดง กระปุกนี่สามใบแดง มีทอน มีทอนหน่อยหนึ่ง มีทอนบ่หลายดอก ก็ส่ำสามใบแดงเลยแหละ มันบวกค่าส่งนำ ไปสั่งในแอปสีส้ม มันสิเหนียวๆ กรอบๆ เหนียวๆ กรุบๆ สรุปคือแซ่บเลยล่ะพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แซ่บ คือลงโต หากินบ่ได้ง่ายๆ เด้ หอยมันมีบางพื้นที่แหมพี่น้อง มันบ่ได้มีซุหม่อง ข้อยอยากได้แบบสดอยู่ ได้แบบสดมา มาผัดฉ่าให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ คือสิแซ่บ บ่กล้ากินหลายเนี่ย ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปยาวแล้วมันอันนั้นยาก ขี้คร้านมานั่งตัดเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้หลายเด้อจ้า สวัสดีค่ะ